Love you, thank you. คิดถึงพี่จังเลย คิดถึงทุกคนเหมือนกันนะครับ อยากออกงานไปเจอทุกคนไวๆนะครับ พี่กล้วยหอมครับผมว่าไงครับ Good evening, good evening everybody. Love and thank you. บอกรักน้ำอิงหน่อยครับผม เฮ้ย อะไรเนี่ย ทำไมดูเหนื่อยจังดูแลตัวเองให้ดีด้วยวิธีการ IK คืออะไรเอ่ย ผมเหนื่อยครับผมขับรถมาจากต่างจังหวัดครับ ผมก็ต้องเหนื่อยกันบ้างเป็นธรรมดา แต่ผมอาบน้ำแล้วผมสดชื่น อาจจะเป็นเพราะว่าแสงก็ได้นะ แล้วก็ผมไม่ได้แต่งหน้าอะไร วันนี้เป็นหน้าสด ตัดผมแล้วดูเด็กมากจ้า ขอบคุณครับ ผมยังตกใจเหมือนกันเลยครับ ผมกลับมาสระผมที่บ้านแล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ย นี่มันเด็กปีหนึ่งปะเนี่ย พักผ่อนเยอะๆนะ ขอบคุณครับ สุขสันต์วันเกิดเจริญพรนะครับ สำหรับใครที่เกิด อุ้ยขอบคุณมากครับ คุณอิซาเบลล่านะครับผม อสบใช่ไหมฮะ สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับ คุณกำลังทำอะไรอยู่ ผมกำลังจะเตรียมเล่นเกมเข้านอนนะครับผม ขับรถกลับบ้านรถติดไหม ไม่ติดครับผม ผมไม่ได้ไปขอนแก่นแล้วนะครับทุกคน ผมอยู่ที่สระแก้วนะฮะ พอดีว่าที่ญาติๆที่ขอนแก่นเขาไม่อยู่กันครับ สงกรานต์ไปเที่ยวไหน ไม่ได้เที่ยวไหนเลยครับ ผมเที่ยวอยู่ในออนไลน์ครับ เที่ยวในเกม เที่ยว TikTok เนี่ย ถ่าย TikTok ไปนะครับ ขอบคุณคุณเมโลดี้นะครับ ก็ถ่าย TikTok ดูสตรีทฟู้ดอินเดียไปเรื่อยๆ <laughs> หยอก ก็ดูพวกแบบบอยแบนด์เกาหลีอะไรเงี้ย เม็กซิโก เตียโม ฉันรักคุณธนาคารครับมึงครับ สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับ ชอบผมทรงนี้นะ ฮะ มันไม่แบ๊วไปเหรอครับ <coughs> มะยมแซ่บมาก นี่ เขายังไม่ทำอะไรกันเลยนะ เขาแค่แบบเก็บช้อนกับปิดประตูรถให้กัน Hi, I'm from Vietnam. Xin chào. สวัสดีทั้ง 200 กว่าคนด้วยนะครับ Hello everyone. เมียนมา ผมยังไม่แห้งเลยเพิ่งอาบน้ำเสร็จ เป็นน้องแบงค์อะเหรอ คุณเชื่อเรื่องแวมไพร์หรือเปล่าครับ จะมีเรื่องไหนไม่ตีกันไหม ถ้ามันไม่ตีกันมันก็ไม่มีเรื่องดิครับ ทุกคน ถ้ามันไม่ยอมตีกันมันจะมีเรื่องให้เราดูไหมครับ วันนี้ไม่มีแบบว่าขาตั้งกล้องอะไรมา ผมทำไมผมไม่แต่งหน้าก่อนเข้ามาในไลฟ์วะ แต่ขี้เกียจล้างหน้า อาบน้ำใหม่ What are you doing? I'm want to play mobile game. You know why live mobile from Peru. สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับทุกคน มีใครได้เล่นน้ำไหมครับ ผมไม่ได้เล่นครับ ทรงผมใหม่ชอบจังครับ ผมครับ ขอบคุณคุณมัมมี่ยูนะครับผม คุณทอลาฝากไปบอกพี่แบงค์หน่อยว่าคิดถึงขอบคุณมากนะครับหมายถึงแบงค์ผมหรือแบงค์จีฮะ I love you too. Hello ชินเจ้าวันไหนก็วันไหนวันไหนก็ทำงานครับ อ๋อ สู้ๆนะครับ ขอบคุณนะครับ คุณอีวานะฮะ Thank you, Eva, for support me. Thank you everyone for support and watch me and share and comment. Thank you.
ทักทายภาษาเวียดนามครับพี่ Xin chào My name is Bank อุ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณช้างมาจากไหนอะ สงกรานต์เอาอีก อยากเล่นน้ำอีก สุขสันต์วันสงกรานต์ครับ Love you from Spain. Thank you. Hi from Philippines. ขอบคุณคุณแม่อ้อโคราชนะครับ ดอกกุหลาบ50 60อันแล้วนะ ผมต้องหาวันกันคิ้วตัวเองสักหน่อย กรุณาพูดชื่อฉันสักครั้ง คุณชื่ออะไรอ่ะ นาเรียนิเหรอ นี่คนใต้ปะเนี่ย <laughs> คนใต้หรือเปล่าครับ I love you, thank you. Mahal kita. เราชื่ออะไรนะคุณ คุณชื่อเมโลดี้ไงครับ Hello from Argentina. Argentina ใช่ไหม ต้องออกเสียงว่าอะไร อุ้ยขอบคุณ ดอกอักษร คุณแม่อ้อครับ100กว่าแล้วนะ100กว่าดอกแล้วนะครับผม อันนี้เอาไปใส่ใจกันไหนได้บ้างครับ121ดอก ทำไมคุณยังไม่นอน เพราะว่ามันเพิ่ง สองทุ่ม 39 นาทีนะครับ มันยังไม่ถึงเวลานอน เฮ้ยฉีดน้ำอีกแล้ว คุณ พิมพ์เหรอฮะ พิมพ์ใจกันนะครับผม โอ้ สงกรานต์นี้ต้อง ไม่ได้เล่นน้ำนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้เล่นอยู่แล้วนะ เป็นปกติ ไม่เช้าเราไม่นอน อ๋อ โอเคครับ แต่ว่าผมนอน <laughs> ผมนอนตั้งแต่5-6 ทุ่มแล้ว 5 ทุ่มเที่ยงคืน Hello from Turkey. Selamat malam นะฮะ มีแผนทำอะไรวันหยุดไหมนะครับ ก็แผนของผมก็คือ เล่นเกม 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 มีทำ YouTube นะครับผมก็ฝากติดตามนะครับ ช่องคุณผู้ชายของหวานนะครับ ชื่อช่องว่าคุณผู้ชาย Channel นะครับ ตอนนี้ก็จะมีคอนเทนต์ต่างๆนะครับ มี หลายคอนเทนต์มาให้ดูมากขึ้นนะครับ ก็สามารถติดตามได้ที่ช่องคุณผู้ชาย Channel นะครับ ตอนนี้น้องเจมส์เขากำลังติดเขาเรียกว่าอะไรตัดต่ออย่างหนักหน่วงนะครับผม ก็ไปให้กำลังใจได้ที่ IG น้องเจมส์นะครับ อายุเท่าไหร่ครับ อายุ 23 นะครับผม เรียนจบมาแล้วก็ ผมกลับไปเชื่อไหมผมตัดทรงนี้แล้วผมกลับไปดูรูปผมตัวเองตอนปีหนึ่งอะเหมือนเนี่ยเลย เปลี่ยนเสื้อไปใส่ชุดนักศึกษาปีหนึ่งนี่โคตรเหมือนแค่ตอนนั้นอ้วนกว่านี้หน่อย ตอนนี้ผอมลงมาเยอะครับ คุณเคยไปอินโดนีเซียไหม No ไม่เหมือนนะ ใช่เหรอ ปีหนึ่งนะ ไม่ใช่ตอนเข้าซูเปอร์บอยซูเปอร์บอยเปลี่ยนทรงแล้ว EP หน้ารอดู Q&A แล้วนะ Q&A ยังไม่ได้อัดเลยนะครับผม มีคลิปก่อนหน้านั้นอยู่นะครับ เดี๋ยว ต่อจาก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คุณผู้ชายของหวาน EP 3 EP 3ก็จะมีอีกนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาตอบ Q&A กัน ตอนนี้คุณผู้ชายของหวานผมต้องขอหยุดถ่ายไว้ชั่วคราวนะครับ เพราะว่า แต่ยังมี EP อื่นนะยังตัดต่ออยู่ แต่ว่าหมายถึงว่าตอนนี้ยังไม่ได้อัดต่อ เพราะว่าคุณหมอไม่ให้น้องเจมออกไปเดินไปโดนแดดแล้วนะครับผม น้องเจมยังภูมิต่ำอยู่ต้อง อยู่แต่ในร่ม อยากเด็กต้องส่งนักเรียน อ๋อบอกเลยเด็กจริง ไม่เป็นไรครับ ผมเกรงใจครับ มะยมจะจับมือเต็งหนึ่งอีกไหม ไม่ได้จับแล้วครับผมเดี๋ยวมันจะช้ำ แต่อาจจะทำอย่างอื่นแทนเฮ้ย ไปรอดูกันได้เลยครับ Love you from Indonesia ขอบคุณครับ คุณ อะไรเขาใส่ข้อความอะไรอ่ะ คุณนัสซี่อะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับลูกอมหรือมันเป็นถ้วยหรืออะไรอ่ะ47 48 40 50อันนะครับ ขอบคุณมากนะครับ Thank you for give me ฉันรักคุณเหมือนกันภาษาไทย ขอบคุณครับ Hello from Vietnam Hello ชินเจ้า เชฟมายมไม่เบาเลยนะ ขอบคุณมากครับ ใช้หน้าที่ในทางมิชอบเหรอทอละ ไม่ใช่นะครับ หน้าที่ของผมเป็นเชฟนะครับที่จริงคุณแทนคุณเขาไม่ควรใช้ผมไปสั่งเอ้ยไปเอาส้อมใหม่ตั้งแต่แรกนะครับเพราะผมเป็นเชฟ ผมไม่ใช่เด็กเสิร์ฟนะฮะ Xin chào What are you doing? I'm live TikTok. Thank you for support me. Thank you for follow me and thank you for like me. ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับ เขาเรียกอะไรอะ มงกุฎนะครับ มงกุฎจิ๋ว You live in TikTok, how about IG? ตอนนี้ IG ผมไม่มีอะไรให้ลงเลยครับ รูปก็ไม่มีให้ลง มีแต่งานให้ลงอะครับ ผมก็สามารถติดตามงานผมผลงานผมได้ใน IG นะครับ ว่าจะมีอะไรต่อไป Hello from Indonesia. ขอบคุณคุณเมโลดี้ครับ Yeah, Indonesia. Hello. ผู้ชายที่สวยที่สุด No, no, I don't beautiful. I'm handsome. แบงค์ขี่มอไซค์จริงเปล่าผมขี่ได้อยู่แล้วครับน้องมอไซค์ทั้งรถยนต์นะฮะ แต่มอไซค์มีคลัตช์นี่ผมอาจจะต้องฝึกกันนิดหน่อยนะครับ วันนี้รู้สึกยังไงบ้าง วันนี้รู้สึกเหมือนทุกวันนะครับ วันนี้รู้สึกดีที่จะได้พักผ่อนได้นอน Have you eat? Yeah, I eat chicken fry. ไก่บินครับ Your English is so cute. Thank you very much.
Mahal kita. Hi from Vietnam Xin chào วิคนเวียดนามเยอะนะเนี่ย วันนี้สวัสดีคนเวียดนามบ่อยมาก มายมหล่อมากขอบคุณครับ ฟิลิปปินส์ก็เยอะ ฟิลิปปินส์แฟน ขอบคุณสำหรับหมีด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ คุณกิสาเหรอฮะ ไหนอะไปไหนแล้ว ไม่สบายเหรอครับ ไม่ใช่ครับผมแค่ง่วงนะครับ ช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่ง่วงสำหรับผมนะครับ แล้วเดี๋ยวพ้น3 ทุ่มไปเนี่ย ผมจะตาสว่างแล้วนะครับ ผมก็จะไปเล่นเกมต่อ Are you in Zapman series? Yeah. I'm shape มะยม shape I'm in WhatsApp Man the series. Thank you for follow me. I love you in Spanish for your Latina fan. Good morning. My name is Yeah, how are you? I'm great. Too early. Yeah. คุณหล่อมากขอบคุณครับ จะทำคอนเทนต์คู่โบนัสอีกไหม อาจจะไม่ใช่เร็วๆนี้ครับ เพราะว่าเขาก็มีภาระหน้าที่ของเขานะครับ แล้วก็พี่โบนัสเขาก็มีช่องของตัวเองแล้วนะฮะ Favorite Music เหรอฮะ K-pop แล้วกันครับ K-pop ที่นั่นกี่โมงแล้วPM ใช่ไหม ต้องเป็นแบบว่า ตอนนี้ประมาณ2 ทุ่ม 50ตีไป3 ทุ่มแล้วกันได้ไหม What is your favorite color? Black, red and white. Favorite food ด้วยเหรอ โอ้ Chicken.
Where is your boyfriend? No, I don't have. ต่างชาติเยอะมาก ใช่ครับผม หาคอมเมนต์คนไทยอยู่ครับเนี่ย อ่านยากนะครับภาษาอังกฤษอะ I can watch for What's Up Man series in YouTube What's Up Man series นะครับผม พี่เล่นเกมบ้างไหม เกมอะไรบ้างไหมคะ เล่นWild Rift ครับกับ PUBG Mobile ครับ Love TXT. I know, yeah, I know TXT. I like this group. รับบทเชฟแล้วทำอะไรอาหารอร่อยอร่อยที่สุดคะคุณแล้วแต่ลูกค้าจะสั่งนะครับ แล้วแต่ลูกค้าจะอยากกิน ลูกค้าอยากกินอะไร ลูกค้าชอบอันไหนก็อันนั้นอร่อยที่สุดครับ You know BTS? Yeah, I know. Do you like Stray Kids? Yes, I like Stray Kids. พี่อายุเท่าไหร่คะ พี่อายุ23ครับ สรุปแล้วผมเป็นน้องนะฮะ คิดถึงตอนอยู่โรงเรียนสระแก้วหนูกับเพื่อนแอบส่องพี่ทุกวันเลยอุ้ยขอบคุณครับ พี่ก็อยู่สระแก้วนะ How about EXO? Yeah, I like Sehun. Yeah, you know Sehun and Chanyeol. You know I love you. Thank you. I miss you. I miss you too. How about ATEEZ? ATEEZ ใช่ไหมครับผมชื่อวงว่า ATEEZ แต่ว่าผมชอบเรียกอาตีครับ จนติดปากไปแล้วครับ วงอาตี Yeah, I know วงATEEZ group. Handsome boy, thank you very much. How you know GOT7? Yeah, I know. I like Jackson Wang, you know. What is your dream country พี่แบงค์แปลว่าอะไรอ่ะ ประเทศในฝันอย่างเงี้ยเหรอ คืออะไรอ่ะ ขอบคุณสำหรับหมวกด้วยนะครับ เมื่อกี้ดีเลย์นิดนึงอ่ะ What your dream country พี่แบงค์ คืออะไรอ่ะ หาเม้นไทยครับ ตอนนี้ผมหาเม้นไทยอยู่ครับผม อย่านะครับ คนไทยก็พิมพ์ภาษาไทยอย่าคนไทยไปพิมพ์ภาษาอังกฤษนะครับ อย่าไปเข้าร่วมนะครับ ประเทศที่น้องอยากไป โอเค Dream Country Japan นะครับผม Japan โอเคครับ ติดตามผลงานพี่แบงค์อยู่นะ ขอบคุณมากนะครับ ถ้าไม่ไหวบอกเลยได้ไหม พิมพ์เกาหลีได้มุ้ยคะ โอ้ หัวจะปวดครับทุกคน อยากเจอคอมเมนต์ไทยได้รักนะ ขอบคุณครับ หน้าสดก็หล่อเวอร์ เกิน นี่ก็ฉีดเกิน ลองแกล้งแกล้งรีวิวตัวเองหน่อยได้ไหม แกล้งแกล้งรีวิวเหรอครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ เป็นคนชิวๆง่ายๆ ติดบ้านรักครอบครัว ไม่ไปไหน เพราะอยู่แต่หน้าจอคอม แล้วก็กินอะไรก็ได้ครับ กินง่ายอยู่ง่ายเลี้ยงง่ายครับ สีโปรด favorite color my favorite color is black, white and red. Yeah. พี่บอกหน่อยราตรีสวัสดิ์อินโดนีเซีย ราตรีสวัสดิ์นะครับ อินโดนีเซีย fans. Can you say sayang เหรอ Mahal kita พ่อเชฟสุดหล่อ เมื่อไหร่น้องๆจะสตรีมเกมอีกครับ โอ้ผมหัวจะปวดนะครับทุกคน สตรีมเกมเหรอโอ้สตรีมเกมมันขึ้นอยู่กับเน็ตล้วนๆเลย ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะสตรีมเกมในวันที่เน็ตใช้ได้ เราพยายามพิมพ์เยอะแล้วนะ สู้ inter fan ไม่ได้จริงๆครับคุณครับ ซื้อ capture card ยังอ๋อ เอาตอนนี้ยังไม่ต้อง capture card ก็ได้ครับ เอาแค่เล่น PUBG ให้มันรอดก่อนนะครับ ตอนเนี้ย PUBG ก็สตรีมไม่ได้แล้วตอนนี้เน็ตโดนตัดครับ บอกชื่อไม่ได้อีก ทุกคนก็น่าจะรู้นะครับ ว่าค่ายไหน อยากเห็นคุณเปลี่ยนทรงผมได้เลยครับ เดี๋ยวได้เห็นเร็วๆนี้แน่นอน อินเทอร์เน็ตอะใช่ครับ ใช่ครับ มีปัญหาแค่นั้นเลยครับ แต่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ พอดีช่วงนี้ผมต้องยอมรับจริงๆว่าผมติด The Sims 4 นะครับผม you know The Sims 4 The Sim 4 you know game computer game The Sim you know ผมแบบสร้างบ้านหลายหลังมากตอนนี้เป็นสถาปนิกนะครับ ถึงจะไม่เข้าใจว่าพี่พูดอะไรแต่ก็ยังฟัง พี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับว่าพี่พูดอะไรไปบ้าง เพราะตอนนี้พี่ง่วงจริงๆนะครับ แต่พี่ก็ไม่รู้ว่าพี่มาไลฟ์ทำไมทั้งที่พี่ง่วงนะครับ ทำสีด้วยไหม น่าจะยังไม่ทำนะครับผมรู้สึกว่าถ้าผมทำไปอีกหน้าผมจะแบ๊วผมไม่อยากแบ๊ว ผมอยากหล่อเท่ครับทุกคน What do you like about Jenny Japan พี่แบงค์Anime animation anime โอเค you know animation ไปนอนไปนอน ซิมสี่สนุก ใช่ครับ ซิมสี่สนุกมากครับ ผมเปิดสูตรโกงเงินรัวๆเลยครับ แต่ผมไม่ได้เล่นแบบว่าเล่นแบบเรื่องราวอะไรอย่างเงี้ย คือผมเล่นแค่ เปิดเข้ามาใส่สูตรเพิ่มเงินนะครับ ให้รวยๆ แล้วก็แต่งบ้าน แต่งบ้านเสร็จก็สร้างตัวละครใหม่ แล้วก็สร้างบ้าน แล้วก็สร้างตัวละครใหม่ แล้วก็สร้างบ้านวนอยู่แค่นี้ ตาคือไม่ไหวแล้วไปนอนเถอะ จริง นี่ผมทำอะไรเนี่ย เน้นแต่งบ้านใช่ครับ challenge ลง TikTok เมื่อไหร่ครับ challenge ของรักมาในรถแซบใช่ไหมครับ ผมยังไม่เห็นเพลงประกอบซีรีส์ผมเลยอ่ะ ผมจะเล่นตอนเพลงประกอบลง มีคนดูแลบ้านหรือยังครับ โอ้ย ขอบคุณครับ รับคนดูแลบ้านครับ ไม่เน้นเงินเดือนครับ เน้นทำงานฟรี I love you okay I love you too. Okay, I'm so sleepy.
โอเคครับทุกคนผมขอตัวไปนอนก่อนนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ Thank you for support me. Thank you for like this video. Thank you for give me. Thank you for follow me and good night everybody. Good night guys. สวัสดีฝันดีครับทุกคน ผมไปนอน